โอซาก้า Day สองค่ะเพื่อนๆทุกคนมา เราจะทำ vlog ให้เห็นข้างหลังตรงโน้นนะเพื่อนๆเราจะไปซื้อกาแฟเซเว่นโอ้ยเซเว่นอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมเพื่อนๆเราต้อง ดู แม่ชอบบ้านเมืองเขาไม่ค่อยมีรถค่ะเพื่อนๆทุกคน เนาะเขาขี่จักรยานกันก็เยอะขณะนี้เราจะไปเซเว่นซื้อกินกาแฟเดี๋ยวเก็บภาพก่อนค่อยกินกาแฟเนาะ อ่ะโอ้เพื่อนๆไม่ร้อนนะเพื่อนๆอากาศดี ได้อยู่เดี๋ยวแม่จะไปเซเว่นซื้อกาแฟ เราพักย่านคิม โอ้ นี่เพื่อนๆแม่พักแถวๆนี้แหละ พักย่าน Hotel เอสเปรสโซ่เซ็นทรัลนี่แหละค่ะเพื่อนแต่แม่ไม่ได้พักโรงแรมนี้นะทุกคนพักอยู่ข้างใน อ๋อแสดงว่าเราพักตึกนี้ค่ะ โอเค จะมาหาข้าวกิน เพื่อน ที่นี่เราจะซื้อกาแฟใช่ไหม นี่เราต้องมาหยิบน้ำแข็งแล้วค่อยไปจ่ายตังค์ ไซส์ไหนดีเนี่ยจะกลับไปเซลฟี่นะนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเดือนกุมภาค่อยมากับลูกใหม่เนาะ มาเก็บหิมะ เดี๋ยวแม่ลืมมาถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้นิดนึง หลบรถจักรยาน เดินไปซื้อเสื้อเดินไปซื้อเสื้อ Human Made เพื่อนมะกอกโอลิฟ ขวดนี้แม่เห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมเปิลต้นนี้ ตอนมาเอาบัตรคอน สวยไหมเพื่อนๆใบเมเปิลที่บ้านเราไม่มีนะเพื่อนๆดูดูเสื้ออย่างเท่ แม่เห็นอย่างนี้แอบหวานแอบหวาน รอสัญญาณไฟ บ้านเขาดีเนาะรถไม่ติด เราต้องรอไฟเขียว นี่ หอยอะไรกันนะ ปู
กินอะไร
เนี่ยอยากกินปูเนี่ย
อ๋ออยากกินอันนี้เขาปิ้ง
ป
เออกินไหูมหรือว่าจะ
ให้
เนาะ
ลองดูร้านอื่นก่อน
ได้ค่ะ
นี่ไงเขาย่างอยู่
แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะ
ไม่เพราะ
เฟิร์น
โอเคเอ้ยแต่แต่ถ้าพี่กินอันนี้ไม่กินข้าวดงก็ได้นะ
ว่า อ๋อเหรอ
เออ อ่ะจะสมม
รอรอก่อนได้ไหม
เอออยาก โอเคเราอยากลองเนี่ย
แต่ดูจะแซ่บมาก อืม
ได้อยู่นะลูก
กินได้ปะ ได้หมด ไอ้พวกเนี้ยแต่ว่าถ้ามันไม่ดิบเหมือนเราน่าจะบอกเขาได้ปะ
อันนี้เขาย่างอยู่ นี่ไงเขาย่างให้อยู่
อะไรนะคะ
หรือไปดูก่อน
อันนี้ทีได้อยู่นะแม่อยากกินอันนี้แหละ
เออ ไปดูก่อนไหม ดูโอเคนะคะหมายถึงว่ามันดูมีหลายอย่าง มีกงมีเกี๊ยว
เออ อันนี้เกี๊ยว
อลังการ
เอออันนี้แหละจะได้มาถึงโอซาก้า อุ้ยอันนี้น่ากินนะผลไม้อะเนาะ
ซื้อไหมคะ
ผลไม้น่าซื้อไปกินที่ที่ห้องพักไม่เอาตอนนี้ เพราะว่าหรือไม่ก็ต้องกินหลังอาหาร อุ้ยเพื่อนๆ อันนี้มันทอด
มีครบนั่งไหนก่อนนั่งข้างใน
นั่งข้างในได้
ปูเราเซ็ตเท่าไหร่นะลืมดู
ห้าพัน
ห้าพัน เพื่อนๆค่ะ ถ้าแม่ไม่ได้กินเดี๋ยวแม่มาไม่ถึงโอซาก้า
แกเอาไหมวาซาบิ
ไม่ไม่ต้องก็ได้ลูกกินเพียวๆอย่างนี้ก็ได้ มันไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านเราอยู่แล้วเนาะ ใช่ป่ะ
ส่วนมากเขาพกมา
โอ้โหเพื่อน
นี่เป็นคนไม่กินวาซาบิ
ๆอืมหวานดีอะแม่
อืม ใช่อร่อยหนูว่ามันไม่ต้องปรุงแล้วมันเค็มๆหวาน
เออ
มันคือพีพีอะไรสักอย่าง พี่มันคือ
เพื่อนๆ อร่อยมาก
ชาเดียวกันนะ
เอาเหรอ
ใช่เลย
อ๋อมันคือรูปกามไม่ใช่รูปส้มรูปมะนาว
อืม อุ๊ยแม่
กินได้
อร่อยแม่
ไอ้นี่ในตู้ มันแบบซ่ามากเลยอะชอบ
อืม เพื่อนๆ อร่อยสมกับที่แม่อยากกิน
ดีไหมอันนั้น
เออ อันนี้เรียกว่ามาถึง
ฉันก็ไม่รู้หรอกว่า
ญี่ปุ่นที่แท้ทรู แม่บอกกับเบียร์บูมไงว่าแม่อยากกินปู
ชิ้นมันใหญ่แล้วมันรูดยาก เมย์เพราะว่าจะ
อืม
มันต้องตัด ตัวมันพรุบใช่ค่ะแต่ว่ามันติดไม้หนูก็เลยจะรูด
ไง
กิน
ออกจากไม้ก่อน
แม่กินได้นะ อืม
เธอต้องฉันจะรูดมันออกมาจากไม้อะ
เผื่อแบบว่า
เดี๋ยวมันเธอก็ต้องออกแล้ว ฉันรู้แหละเธอฉันรู้แหละ
แป๊บนึงมันกำลังจะได้
เธอเธอเธอจับไม้ไว้เอามา
เออโอเค
เออ
ตัดปะ
ตัด
อ๋อ
ไม่รู้อ่ะต้องดูตรงไหน ตรงไหนวะเฮ้ยไม่รู้หรอ
เนี่ยมันเขียนเขาเขียนว่ามัทฉะโซเอาหมดเลยนะเลยอ่ะ
โซเอา อันนี้ป่าที่เขาขายดีมาก เขาให้สิทธิ์คนละสองใช่ไหมคะ
อาทิตย์หน้าเหรอ
โซเอาหมดเลยครับ ก็อาจจะต้องมาดู
โซเอา
อืม
<laughs>
รู้แล้ว อันไหน
เราซื้อน้ำจากร้านนั้นมาฝากเขาอีกได้ปะ
คุณกัญญาเดินตากแดดครับ วันนี้ไม่ได้พกร่มพกหมวก <laughs> พกแว่นกันแดดอย่างเดียว เดี๋ยวดูกันไปถึงกลับไปบ้านจะดำแค่ไหน จะลอกไหม มัทฉะ ชอบเวลาคือมองขึ้นฟ้าอู้สวย เก็บ นี่เห็นไหม ไปห้างแล้วเพื่อนเดี๋ยวจะไปซื้อเสื้อ วันที่สองก็มากูริโกะอีกแล้ว เที่ยวจริงๆเพื่อน มาที่เดิมเมื่อวานอีกแล้ว <laughs> สรุปแล้วมาโอซาก้ามาช้อปปิ้งอ่ะทุกคน
เป็นยา
บอกว่าเริ่มใกล้ถึงแล้วใช่ไหมเพราะว่าเริ่มหมดแรงอยู่ <laughs> เมื่อกี้สูดลมหายใจเข้าลึกๆอยู่ทุกคน <laughs> เดินเดินค่ะทุกคนมันถ้านั่งรถมันพอกระเทิน ก็เลยต้องใช้วิธีเดิน วันนี้วันที่สองก็อยู่ละแวกเดิม ละแวก รูปนี่แหละ แต่เมื่อวานถ่ายรูปไปแล้ว เพื่อนๆเมื่อวานแม่เบรกไม่เข้าอาดิดาส วันนี้จะไปดูไปซื้อเสื้อนะ เริ่มหมดแรงเริ่ม แวะมาช้อปปิ้งแล้วเพื่อนมาซื้อเสื้อ เราเอาสีเอาแบบแพ็คสามตัวนะถูกสุด <laughs> แพ็คสุดคุ้ม เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวจะพากันนั่งแท็กซี่เพื่อน มาดูที่แท็กซี่ญี่ปุ่นเป็นไงบ้าง สวยนะ เก็บทุกมุมแล้วกัน นี่เขาเรียกต้นอะไรนะเนี่ย ฟ้าสวย
รถติดอีกแล้วนะเนี่ย ไฟแดง
แม่กำลังตั้งแต่มาเพื่อนแม่เพิ่งเห็นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นรถติดคือวันนี้ <laughs> รถติดไฟแดง
รถติดไฟแดงด้วย เขาเรียก
เขาโบกเหรอ
ใช่ไม่เขาเรียกจาก
เออ
แอปใช่ไหมมีเองได้นะฉันเรียก
แอป
เราเรียกจากแอป
Taxi stand in front of
อุ้ย แท็กซี่ เขาสวยเพื่อน
น่าจะใช่
ขณะนี้แม่จะนั่งแท็กซี่แล้วเพื่อนๆทุกคนนี่ เรา อุ้ยสวยว่ะอุ้ยแท็กซี่น่ารักว่ะแม่ ได้มั้ง
ลองลองถาม
ลองถามที่ลูก
แป๊บนึงแป๊บนึงเพราะว่า มันไม่กด
เขาเปิดประตูให้เลยนะลูก
แป๊บนึงว่าว่ามี
เออ
เพราะว่ามันเกือบรับไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่า
บ้านเขาสงสัยต้องขึ้นเลยว่ะ
cancel ยังไงด้วยเนี่ย เนี่ยมัน cancel ไม่ได้ด้วย
ก็ต้องต้องรอแล้ว
อืม
แสดงว่าโบกได้เลยแล้วเขาเปิดให้เราขึ้นเลย
กดเมื่อกี้เลย
ไวมาก
เหรอ
ไม่เหมือนบ้านเรา
Cancel cancel ride no driver center แต่ไม่รู้มันแอบค้าง
เอาลืมแม่นึกว่าแม่ปิดแล้ว
โทรศัพท์เป็นฮีส
<laughs> นอหมดแรงเมื่อคืน
จบแล้วเพราะว่า ร้านปิดสองทุ่ม
ไม่นี่นี่สามโมงครึ่งเอง
เดี๋ยวแม่เป็นไลฟ์สดขายเสื้อ
เราจะออกมาตอนไหน
เพราะว่าถ้าเดี๋ยวจะกินข้าวอ่ะยืนต่อแถวอีกชั่วโมง
มา
ใช่
มุมไว้มุมนี้
คนเยอะ วันนี้วันนี้วันเสาร์
โอ้ย เริ่มใช้ชีวิตง่ายขึ้นมานั่งแท็กซี่
เข้าอะไร
บรรยากาศตรงนี้น่านั่งค่ะเพื่อนน่านั่งดี มากินราเมงร้านดัง
บอกแล้วบอกแล้วแม่กดแล้ว
กินน้ำรองท้องก่อน มาเราจะมากินราเมงร้านดังเลย
เดียวพริกมาทั้งหมด
เดี๋ยวพิสูจน์ความอร่อยก่อน
ไม่ตอนแรกอะมันเป็นวงที่ธรรมดา แต่คือจริงๆอะเราต้องวงอันสุดท้ายแล้วก็เขียนว่าเก้า แล้วคงเราต้องเขียนเลข นี่แบ่งไหม ได้เลย
เราจะมาพิสูจน์ความอร่อยกัน แม่กินสูตร original
โอเคตักได้เลย ไม่ได้ไม่ได้เอาปากไอ้นี่นะมันมัน เอาไหมเห็นไหม ไม่ได้อยู่ เป็นไง กินได้ไหม
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
อืม ราคาพันแปดสิบบาท ใช่ไหมเอาพันแปดสิบเยน
พันแปด
โอเค พอแล้วเมย์ เอาเก็บภาพ เดี๋ยวจะไปร้านดองกี้แล้วเพื่อนๆ อันนี้แหละมุมสวย มุมสวย แล้วมากินร้านแมง ร้านราเมงร้านดัง ร้านนี้เขาบอกว่าถ้าไม่กินนะ อร่อยมากพันแปดสิบ เยน อุ้ยลืมเปิดไมค์ อันโน้นโอ้โห สรุปแล้วบ้านเมืองเขาสวยค่ะ เพื่อนทุกคน วิวสวยดูดี ใช่ไหมโอ้สวยนะอย่างเงี้ย อุ้ยมีเรือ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  ว้าว เกือบไม่ทัน นี่มันต้องมาตรงนี้มันต้องเห็นเรือ ไม่จบถ้าไม่มีหน้าแม่ นี่ โอ้โอซาก้ายามค่ำคืน โอ้แม่เวลาถ่ายไปตามแสงเนี่ยสวยมากเลย เพื่อนๆทุกคน สงสัยต้องมาใหม่แน่ อันนี้คือมาดูควัน แม่ดูสิแม่เวลาถ่ายอย่างเงี้ยลูก มันชัดดี โอ้เรียกว่า ดีมากเลยทุกคน นี่เพื่อนๆเราจัดเรียบร้อยแล้วร้านสตรอเบอรี่ร้านนี้เพื่อนๆทีนี้โอซาก้ายามค่ำคืนเดี๋ยวเราจะเข้าที่พักแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ไปดูคอนพี่จิน จบทริปโอซาก้าวันที่สองค่ะ บรรยากาศเขาดีมากเลยนะทุกคนผู้คนพลุกพล่านมากเลย เอานอน ก่อนกลับที่พักใช่ไหมเพื่อนทุกคนมันต้องประมาณนี้ วันนี้กลับรถแท็กซี่แล้วนะทุกคน เออได้อยู่เนาะอย่างนี้ อ่ะ จบทริปโอซาก้าวันที่สองค่ะพรุ่งนี้ไปดูคอนพี่จินค่ะ ชอบบ้านเมืองเขาสวยค่ะเพื่อนทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยก็มีรถวิ่งนะทุกคนเราต้องรอ ช่วงคนเดินก็คือเดินช่วงคนรถวิ่งก็คือวิ่งรถไม่ติดกันเพื่อนโอเค